เพราะว่าภาษาแบบเติมเวลาตู้มันเติมโลเลยเลย สวัสดีค่ะกับโมช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีสกูชี่แท้ล็อตใหม่เข้ามากันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะพร้อมหมดเคยสั่งไม่รับเติมไม่รับตู้เติมแล้วโอนรับเลยค่ะสกูชี่ทุกชิ้นอยู่ใน Instagram Nonny dot com underscore squishy นะคะ ลิงก์อยู่ที่ description box จะไม่มีการส่งรูปไปให้ต้องเปิดใน ไอ จี นะคะ ถ้าของหมดจะลบรูปใน ไอ จี นะคะ แปลว่าทุกชิ้นที่มีภาพอยู่ใน ไอ จี พร้อมส่งค่ะ โอเคนะคะ ก็งดคุยเล่นนะคะ พร้อมไม่ค่อยสั่งไม่รับจองนะคะ ไม่รับเติมจากตู้บุญเติมด้วยนะคะ ไม่รับตู้บุญเติมทางนั้นนะคะ รับโอรับ wallet ในแอป แล้วก็รับ wallet เซเว่นนะคะ โอเคค่ะ ทุกแบบว่าหลังจากการโอนต้องมีหลักฐานทุกครั้งนะคะ ลงลงทะเบียน สี่สิบ อี เอ็ม เอส หกสิบ ค่ะ เอ้ยโอเคเรามาดูสกูชี่ที่เข้ามาใหม่กันดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของกูเดตามะนะคะ นี่เป็นของคอนนี่นะคะ เป็นแบรนด์แท้นะ ไม่ใช่ของเลียนแบบอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่ slow rising sushi นะคะ จะเป็นตัวกูเดฮามะนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากอ่ะ เป็นกูเดฮามะออกมาจากแฮมเบอร์เกอร์นะ เห็นไหมเอ่ย นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ มีผัก มีเป็นเหมือนแบบว่าเนื้อ แล้วก็เป็นไข่กูเดฮามะนะคะ นี่ข้างบนก็จะมีงานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขนมปังค่ะ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นแบบเดียวกันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวขนมปังนะ นิ่ม slow ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมาก โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นแมวนะคะของแวมโป้นะคะ เป็นแมวถือหัวใจนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบว่าดอกไม้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่าแวมโป้นะคะ ของแท้ทุกชิ้นนะคะที่เราขายนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าร้านเราไม่ขายของไม่แท้นะคะ ขายแต่ของแท้นะคะ นี่นะแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นแมวถือหัวใจแบบนี้นะคะ นิ่ม slow แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่ slow มากเลยนะ นี่นะคะ เป็นแมวแบบนี้เลย น่ารักอะ่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ประมาณมือเลยนะคะ แขนเลยแหละ ใหญ่มาก ราคานะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นแมวอีกแล้วค่ะ แต่อันนี้เป็นของ Popular Box ฮ่องกงนะคะ เป็นแบรนด์ของฮ่องกงเลยนะคะ นี่มีทั้งหมดสองสีนะคะ ชื่อของมันนะคะก็คือ Ball Ball Cat นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอยู่ในสวนสนุกนะคะ อันนี้ก็เขียนว่า Popular นะคะ Popular นะคะ ก็คือ Popular Box ฮ่องกงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นใสๆ แล้วก็เป็นคำเตือนค่ะ Ball Ball Cat นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าแมวนะคะ ถือลูกบอลแบบนี้อยู่นะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเทาค่ะ นี่ ตาก็จะเป็นรูปดาวด้วยนะคะ slow มากๆเลยนะคะกลิ่นหอมด้วยนะคะ ราคาชิ้นละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่มากแล้วก็ถูกมากๆเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย นี่เป็นโดรายากินะคะ เคยเห็นในช่องพ่อเราหรือเปล่าที่พ่อเราแอบกินสกุชี่โดรายากิ คือพ่อเราอ่ะบีบบีบโดรายากิใช่ไหมแล้วคิดว่ามันเป็นสกุชี่แล้วมันก็เละพ่อเราก็เลยแอบกินนะคะ นั่นแหละอย่าลืมไปติดตามในช่อง .com Digital ได้นะคะนี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผลิตสกุชี่ขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ คือแบบโอ้โหงงมากๆเลย แต่ว่าที่พ่อเรากินมันเป็นไซส์เล็กนะคะ แต่อันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าไซส์ใหญ่เลยนะเทียบกับหน้านะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นใสๆ คือมันเหมือนกันเดะเลยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมี ball chain ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไส้ครีมนะคะ เป็นโดรายากินะคะ ของโดเรมอน <laughs> นี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าถั่วแดงนะคะ นี่เป็นถั่วแดงนะ สีม่วง นิ่ม slow นะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดสามลายนะ นี่ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อย่างต่อไปนะคะที่มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็น The Bear School นะคะ ถืออมยิ้มอยู่นะ นี่ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ แรด้วยราคาชิ้นละ เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตของกันเนาะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็นเค้กนะคะ เป็นของอีลิทนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีฟ้านะ นิ่ม slow มากมาก อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ กลิ่นบลูเบอร์รี่หอมมาก ชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วแบบใหญ่แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นจัมโบ้ Italian bread นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นของแท้นะ ไม่ใช่ของไม่แท้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่เท่าของชวาเลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ งานดีมากๆ สีชมพูแล้วก็สีอ่อนนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใหญ่มากนะ ยังไม่ถึงสามร้อยบาทเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นจัมโบ้ไอติมโคนนะคะ ของคิบุนะคะ นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใหญ่มากเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นครัวซองอีลิทนะคะ ที่รอคอยมาใช่ไหมล่ะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่ แพ็กเกจก็จะเหมือนกับขาไก่อีลิทนะคะ แล้วก็ชิ้นก็จะใหญ่พอๆกันเลย ไซส์ใหญ่มากๆสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากเลยนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นแป๊บซูนะคะ เหลือแค่สีขาวสีเดียวแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ นิ่ม slow หอมกลิ่นบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ แล้วก็ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นสตรอเบอรี่นะคะของ Squishy Fun ค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็น Tanker เจนนะคะ นี่ เป็น Tanker นะคะ ตัวเจนเป็นตัวที่ rare ที่สุดใน Tanker นะคะ ตัวรถถังเนาะ slow มากๆเลยนะคะ ก็หอมกลิ่นพีชมากเลยนะ ราคาชิ้นละหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ตุ๊กตาไล่ฝนนะคะ ก็ตัวนี้มีสายคล้องให้ด้วยนะคะ เป็นสร้อยเนาะ นิ่ม slow ค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เป็นแมว Jolly Cat นะคะ เป็นของ Angie นะคะ นะมีแค่ลายนี้ลายเดียวนะคะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็อุ้ยจะมีเป็นวาฟเฟิลนะคะ ของ Happy Channel ทำร่วมกับ ดับเบิลยู แซด Cafe สองสีนะคะ Galaxy แล้วก็สีขาวค่ะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ <coughs> ราคาชิ้นละ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ น่ารักมากเลยนะ นี่มีสองสีนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ เป็นซาลาเปา Stream Bun นะคะ นี่มีสองสีนะคะ จะเป็น Galaxy นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ ก็สกุชี่อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นมินิแทงเกอร์ไอบลูมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว baby นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบ บาท หอมกลิ่นพีชมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นเฮดบาริลักคุมะสองสีค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มี tag ด้วย อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เหลือแค่แบบละชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นก้อนเงินนะคะ ของแบรนด์ Deco May Shop นะคะ นี่นะ นิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แรงมากๆแล้วนะคะ ก็สกูชี่ที่ขายนะคะ มีประมาณนี้เลยนะคะ ยังมีอีกนะคะ ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปดูใน Instagram nonny dot com underscore squishy ลิงก์อยู่ที่ description box นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเป็นแรกด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> พบกันภาษาแบบเติมเวลาตู้มันเตอโลเลยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย